ตะวันฉายเปิดใจชนะน็อกซุปเปอร์บอนยอมรับสุดเจ็บปวดโดนโห่ไฟต์ก่อนเผยอนาคตต่อไปหลังจากซ้ายดาราตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมรัวหมัดชุดน็อกซุปเปอร์บอนเทรนทรีนิงแคมป์ในยกที่ 2 สามารถป้องกันแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทครั้งที่ 4 ได้สำเร็จในศึกวัน 170 ที่ Impact Arena เมืองทองธานีเมื่อค่ำคืนวันที่ 24 มกราคม 2568 ที่ผ่านมาหลังการชกตะวันฉายเผยว่าไฟที่แล้วที่ชนะคะแนนโจณัฐวุฒิแต่โดนโห่ในศึกวัน 167 เมื่อเดือนมิถุนายน 2567 ที่ผ่านมายังอยู่ในใจและในหัวตลอดเวลามันเจ็บปวดมากเพราะเราตั้งใจมาเต็มที่แล้วโดนคนโห่จนแบบคิดมากไม่เล่นโซเชียลไม่คุยกับใครเป็นอาทิตย์ไฟมันหายไปเลยแต่สุดท้ายก็คิดในใจว่าแค่คำพูดคนทำไมเราต้องเลิกชกเลยกลับมาพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเรากลับมาได้ทำให้มันดีจะไม่มีแบบนั้นอีกแล้วซึ่งก็ทำได้ในวันนี้วันนี้รู้สึกโล่งใจมากครับผมซ้อมมวยหนักมากทำงานหนักมากวันนี้สิ่งที่เหนื่อยที่ทุ่มเทขอมอบให้กับ FC ทุกคนผมไม่ได้เป็นแชมป์คนเดียวทุกคนที่รักผมเป็นแชมป์ไปกับผมตะวันฉายเผยถึงซุปเปอร์บอนด้วยว่าผมว่าพี่ซุปเปอร์บอนเตรียมตัวมาดีมากยกที่1พี่เขาดักหมัดผมก็เลยลองเชิงก่อนว่าเขาจะมาลูกไหนพอรู้แล้วพอยก2เขาสวนมาปุ๊บผมก็สวนกลับเลยเขามีผมก็มีเหมือนกันความจริงเขาก็เตรียมตัวมาดีอยู่ที่ว่าใครพลาดนอกจากนี้เจ้าของฉายาซ้ายดารายังกล่าวถึงเป้าหมายต่อไปว่าความฝันใหม่ของผมคือเข็มขัดแชมป์คิกบ็อกซิ่งต้องการเป็นแชมป์โลก2กติกามีคนดูถูกผมเยอะว่าผมคิกบ็อกซิ่งไม่ดีเชื่อเถอะครับว่าสักวันผมจะเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งให้ได้